เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยอยู่กับผม MasterNova กับรายการ Fast Update รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกมใดเกมหนึ่งภายในระยะเวลาไม่ถึง ห้า นาที และในวันนี้ Fast Update ของเราขอเสนอ Patch หนึ่งจุดสอง Note Legends of Runeterra ก็ผ่านมาหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะครับสำหรับ Legends of Runeterra ในเซิร์ฟ Global หรือว่าเซิร์ฟหลักที่พวกเรานั้นได้เล่นกัน ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นก็มีกระแสเกี่ยวกับเกมนี้มากมาย ทั้งการ์ดบางใบที่ถูกสาปส่งจากผู้เล่นทั้งหลายให้มันไปที่ชอบที่ชอบ หรือแม้แต่การ์ดบางใบที่โดนดีดนิ้ว หายไปในช่วง Rising Tide แต่ในวันนี้ครับ patch หนึ่งจุดสอง มาถึงแล้ว ไปรับชมกันครับว่ามีการ์ดใบไหนมั่งที่เปลี่ยนไป มาเริ่มกันกับการ์ดใบแรกเลยครับกับแชมเปี้ยนของเราวอลลันดิเมีย หลังจากที่มีการเอาตัวของ character เข้ามาในช่วง Rising Tide นะครับก็ทำให้ตัวของเด็กผีแล้วก็วาลาดเนี่ยตกกระป๋องไป แต่ในวันนี้ครับทางตัวของวาลาดนั้นได้ถูก buff ขึ้นมาด้วยความสามารถที่โหดกว่าเดิม จากในสมัยก่อนครับที่เมื่อโจมตีทำการ deal หนึ่ง damage ใส่ ally ของเราทุกตัว จากนั้น deal หนึ่ง damage ใส่ Enemy Nexus ต่อจำนวน ally ที่โดนผลความสามารถนี้ เปลี่ยนจากการ deal หนึ่ง damage ใส่ Enemy Nexus ด้วยผลของความสามารถนั้นน่ะเปลี่ยนเป็นการ drain แทนหรือว่าการดูดเลือด ส่งเสริมความเป็นแวมไพร์ในตัวของวาลาดครับ คาม่าโดน nerf ครับ เปลี่ยนจาก cost ห้าเป็น cost หกรวมถึงเลเวลสองก็เปลี่ยนจาก cost ห้าเป็น cost หกเช่นเดียวกัน ตัวของเชน power เพิ่มจาก สอง เป็น สาม และเมื่อเลเวลสองเพิ่มจาก สาม เป็น สี่ Y ครับลดเลือดจาก ห้า เป็น สี่ และเมื่อเลเวลสองลดเลือดจาก หก เป็น ห้า พอมีทาร์ปแหละก็เลยโดนเพ่งเล็งพิเศษฮิคาริมหลังจากโดน nerf แล้วก็โดนอ่าอะไรตอนนี้อะไรมาเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ได้ buff มาแล้วฮิคาริมเปลี่ยนจาก power สี่ เป็น ห้า และเปลี่ยนจาก power ห้า เป็น หก ในเลเวลสอง ในโซนของ follower แล้วก็ spell ครับ Great Tone Companion ถูก buff มาจาก power สี่ เป็น ห้า และมีความสามารถของ Scout เนี่ยทำให้ตัวของ Great Tone นั้นน่ากลัวกว่าเดิม Grid Ranger ในที่สุดก็โดน nerf ครับ power จาก สี่ เป็น สาม น่าสะใจจริงๆ Roren Caliber เปลี่ยนเลือดจาก หนึ่ง เป็น สอง เป็นการ buff มาทำให้ตัวละครตัวนี้อยู่รอดได้ในช่วงต้นเกมครับ Royal Badger Bear ลด power จาก สี่ เป็น สาม โดน nerf อีกแล้ว รู้สึกภูมิใจจัดๆ Standalone ครับ โดน nerf มาเช่นเดียวกัน เปลี่ยนจาก cost สามเป็น cost สี่ ก็ทำให้ตัวของ Standalone โอ ที เค นั้นเล่นยากกว่าเดิมนะ แต่ก็ยังคงน่าจะยังอยู่ใน meta ได้อยู่ครับ Regent Raguard ครับ ลดความสามารถของ Burn Aggro ไปโดยการลดเลือดจาก สอง เป็น หนึ่ง ยินดีด้วยครับไวฟิส Kyrie Tower Keeper ครับทำการเพิ่ม power จาก สอง เป็น สาม ไม่ได้เอามาแค่ heal แล้วนะ Tempo Board ก็ดีอยู่ตัวนี้ Deep Meditation ครับ เปลี่ยน cost จาก สี่ เป็น ห้า ถึงจะลดมาก็ยังคงเล่นยากอยู่ แต่ว่าก็พาเพิ่มความสามารถให้กับลักได้อย่างง่ายๆ Boomclaw Rookie หลายคนก็อยากให้มัน nerf เลือดนะ ซึ่งมันก็โดน nerf แล้วครับ เปลี่ยนจากเลือด สี่ เป็น สาม เสียใจด้วยครับ Noxian Favor Rude Awakening ครับทำการเพิ่ม cost จาก ห้า เป็น หก เล่นในช่วงต้นเกมได้ แต่พอช่วงท้ายเกมที่เลือก mana นั้นเป็นเรื่องที่sensitive กว่าเดิม ก็อาจจะเล่นยากกว่าเดิมนะสำหรับการ์ดใบนี้ Long Tooth ครับ เปลี่ยนเลือดจาก หนึ่ง เป็น สอง ทำให้ความสามารถการเคลียร์ไอ้ Long Tooth เนี่ยทำได้ยากกว่าเดิมครับ ก็นะ White Freeze Withering Wail Make It Rain ลาก่อยครับ ใบนี้ไม่ตายแล้วนะ Monkey Idol ครับ การ์ดที่รู้สึกว่าจะจืดจางสุดๆเลยใน Rising Tide เปลี่ยนเลือดจาก สี่ เป็น ห้า ครับ จะได้ Summon Partner Monkey ให้เยอะกว่าเดิม Slot Bot ครับ เพิ่ม Power จาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง แล้วก็เพิ่มจากเลือดจาก สาม เป็น สี่ ทำให้การ์ดใบนี้นั้นอาจจะมี Impact ต่อเกมเพิ่มขึ้นมานิดนึง นอกจากนี้ยังมี Watch List ครับ หรือว่าการ์ดบางใบที่ทาง dev เนี่ยกำลังคิดว่าจะทำยังไงกับมันนี้ อันได้แก่ Unyielding Spirit การ์ดขโมย แล้วก็การ์ดที่ทำ damage ต่อ Nexus โดยตรง การ์ดพวกนี้คือการ์ดที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะ buff หรือว่าจะ nerf มันยังไงดีนะ อ๋อใช่ รวมถึง เอส เอล Karma ด้วย ไอ้ไอ้สองตัวนี้นี่ก็อยู่มันตั้งแต่patch ก่อนละ ปิดท้ายสวยๆก็ของ Cosmetic ครับ Rainbow Poro Guardian Guardian คนใหม่ในรูปลักษณ์ของโปโรที่มีความน่ารักกว่าเดิม รวมถึง emote ใหม่อีก ห้า emote นั่นคือ emote ของ Rainbow Poro Draven Ezreal Elise แล้วก็ Teemo รวมถึงบอร์ดแล้วก็การ์ด bag อันใหม่นะที่มีชื่อว่า Arcane นั่นเอง สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ใน patch หนึ่งจุดสอง แล้วนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปสำหรับ Fast Update วันนี้ก็ถือว่าเกือบ ห้า นาทีเต็มเลยนะ เอาล่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today is good day to play ผมซื้อบอร์ด Slap Dog มาทำไมวะเนี่ย